ทุกท่านครับ ผมขอเริ่มต้นวันนี้ด้วยการขอให้ทุกคนนั้นหลับตาลงครับ ผมอยากให้ทุกคนนั้นนึกย้อนไปถึงบรรยากาศ สมัยที่คุณเรียนอยู่ในห้องเรียนในโรงเรียน ลองสังเกตดูดีนะครับ ว่าคุณเห็นอะไรในห้องเรียนนั้นบ้าง ลองสังเกตดูดีว่าคุณเห็นใครในห้องเรียนนั้นบ้าง และพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ผมอยากให้ทุกคนจำภาพนั้นไว้ดีๆครับ และลืมตากลับมา ทุกท่านครับ สาเหตุที่ผมขอให้ทุกคนทำกิจกรรมเมื่อสักครู่ เพราะว่าวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันคิด ร่วมกันตั้งคำถาม และร่วมกันหาคำตอบไปพร้อมกับผมครับ ว่าห้องเรียนและโรงเรียนของคุณนั้น ยืนหยัดเพื่อคุณค่าอะไร What does your school stand for? ผมสารภาพนะครับ ว่าถ้าให้ผมทำกิจกรรมเมื่อสักครู่ด้วยตัวเองมากกว่าหนึ่งครั้ง ผมอาจจะเห็นภาพหรือเห็นห้องเรียนที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าในมุมหนึ่งตัวผมเองก็เป็นคนที่ผ่านระบบการศึกษามาหลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาไทย หรือระบบการศึกษาในต่างประเทศ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การที่ผมบริหารสตาร์ทอัพด้านการศึกษาอยู่ณปัจจุบัน ก็ทำให้ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับห้องเรียนและบรรยากาศที่แตกต่างหลากหลายกันออกไป ความจริงแล้วสาเหตุที่ผมตัดสินใจมาทำงานด้านการศึกษา ก็เพราะผมเชื่อครับว่าการศึกษานั้นเปลี่ยนประเทศได้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะแห่งอนาคตให้กับบุคลากรในประเทศ ให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง หรือไม่ว่าจะเป็นการลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่ความจริงแล้วการศึกษามันยังมีอีกบทบาทหนึ่งครับที่สำคัญมาก นั่นคือบทบาทในการกำหนดค่านิยมของสังคมเรา เพราะว่าค่านิยมและบรรยากาศที่เราร่วมกันสร้างและร่วมกันกำหนดในห้องเรียนนี่แหละครับ มันก็จะแปลงร่างไปเป็นค่านิยมที่เราร่วมกันสร้างและกำหนดให้กับสังคมที่เราอาศัยอยู่ ผมเคยพูดเสมอครับ ว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจว่าประเทศใดประเทศหนึ่งมีวัฒนธรรมแบบไหน สิ่งที่คุณทำได้ครับ คือลองเดินเข้าไปในห้องเรียนในประเทศนั้น และสังเกตบรรยากาศในห้องเรียนนั้นดูครับ ถ้าคุณเข้าไปในห้องเรียนในประเทศอย่างเกาหลีเหนือ คุณอาจจะเห็นคุณครูยืนอยู่หน้าห้อง บางครั้งก็ยืนอยู่บนแท่น พูดลงไปหานักเรียนครับ นักเรียนอาจจะนั่งเรียงกันเป็นแถวๆ ทุกคนหันหน้าตรงมาหาคุณครู บางครั้งก็อาจจะมีที่กั้นที่มากั้นระหว่างนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนั้นไม่หันมาคุยกัน ถ้าคุณแอบเข้าไปฟังสักหนึ่งคาบเรียนนะครับ คุณอาจจะไม่ได้ยินคำพูดเด็กเลยสักคำ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณเดินเข้าไปในห้องเรียนในประเทศแถบยุโรปตะวันตก คุณอาจจะเห็นการจัดโต๊ะและเก้าอี้เป็นวงกลมเล็กๆหลายๆวง ให้เด็กนั้นหันหน้าเข้าหากันและแลกเปลี่ยนความเห็นกับกันและกัน ตัวคุณครูเองอาจจะยืนอยู่กลางห้อง แล้วก็ล้อมรอบโดยนักเรียน ถ้าคุณแอบเข้าไปฟังสักหนึ่งคาบเรียน คุณอาจจะได้ยินคุณครูพูดสักครึ่งหนึ่งและเด็กพูดอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเราตัดภาพกลับมาที่บ้านเรา ผมคิดว่าทุกคนตอบได้ทันทีครับ ว่าห้องเรียนในประเทศเรานั้นมีความคล้ายกับประเภทไหนมากกว่ากัน แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือว่าห้องเรียนในโรงเรียนไทยนั้นกำลังกำหนดค่านิยมแบบไหนให้กับประเทศเรา ในมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่าหลายโรงเรียนในประเทศไทยนั้นกำลังกำหนดค่านิยมทั้งหมด 6 ประการที่สร้างปัญหาให้กับทั้งห้องเรียนและแปลงร่างมาเป็นปัญหาให้กับสังคมในวงกว้าง วันนี้ผมเลยอยากจะขอเวลามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังถึงค่านิยมทั้งหมด 6 ประการผ่านคำว่า school ครับ ที่แปลว่าโรงเรียนในภาษาอังกฤษ ค่านิยมตัวที่ 1 ครับที่เป็นปัญหาคือตัว S ที่ย่อมาจากคำว่า single answer ที่มีความหมายว่ากรอบความคิดที่ทุกคำถามนั้นต้องมีคำตอบเดียวที่ถูกต้อง ถ้าเราสังเกตกันดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าระบบการศึกษาไทย มักจะสอนเราเสมอ ไม่ว่าโดยเจตนาหรือไม่ ว่าทุกคำถามนั้นต้องมีคำตอบเดียวเท่านั้นที่ถูกต้อง แทบจะทุกข้อสอบที่เราเจอ ไม่ว่าในวิชาไหน ไม่ว่าในระดับชั้นไหน มักจะเป็นข้อสอบแบบปรนัยหรือว่า multiple choice ที่เราต้องเลือกคำตอบแค่ข้อเดียว คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองู เมื่อไม่นานมานี้ครับ โลกออนไลน์ก็มีการเผยแพร่ข้อสอบของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ที่ถามเด็กว่าข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบัน และก็บีบครับให้เด็กนักเรียนนั้นต้องเลือกเพียงข้อเดียว ระหว่างกอไก่ ประเทศไทยมีจำนวนประชากรที่สูง ขอไข่ ประเทศไทยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย หรือว่าคอควาย ประเทศไทยมีบรรพบุรุษในอดีตที่เสียสละ ผมคิดว่าคำถามข้อนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับ ที่ทำให้เราเห็นถึงข้อบกพร่อง และก็ข้อจำกัดของการทำให้ทุกคำถามนั้น เป็นคำถามในลักษณะ multiple choice หรือว่าปรนัย เราทุกคนทราบกันดีครับ ว่าปัจจัยที่นำไปสู่การพัฒนาของประเทศใดประเทศหนึ่งนั้น มันไม่ได้มีแค่ปัจจัยเดียว และท้ายสุดแล้วแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะมองต่างกันว่าปัจจัยใดนั้นสำคัญกว่า แต่นอกจากจะสอนว่าทุกคำถามนั้นมีคำตอบเพียงข้อเดียวที่ถูกต้องแล้ว ระบบการศึกษาไทยเรามักจะสอนเหมือนกันครับ ไม่ว่าโดยเจตนาหรือไม่ว่าความสำเร็จนั้นมีเพียงสูตรเดียว ถ้าคุณอยากเป็นเด็กหรือว่านักเรียนที่คุณครูรักและโรงเรียนเชิดชู คุณก็ต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่ง ถ้าคุณเป็นเด็กที่มีผลการเรียนดีในระดับมัธยมต้น คุณก็จะถูกคาดหวังว่าต้องไปเรียนต่อสายวิทย์คณิตในระดับมัธยมปลาย ถ้าคุณมีผลการเรียนที่ดีในระดับมัธยมปลาย คุณก็จะถูกคาดหวังว่าต้องไปเรียนต่อ ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือว่าวิศวะ ผมจำได้ครับว่ามีปีหนึ่งที่น้องคนหนึ่งสอบได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ แทนที่สังคมจะไปถามเขานะครับ ว่าเขามีความฝันอะไร เขาอยากจะสร้างผลงานแบบไหน สังคมกลับไปถามเขาครับ ว่าทำไมเขาไม่เลือกเรียนหมอหรือว่าวิศวะ พอมันเป็นแบบนี้ครับในมุมหนึ่ง เด็กหลายคนที่อาจจะเรียนไม่เก่งตามคำนิยามแคบๆของระบบการศึกษาไทย ก็อาจจะขาดกำลังใจในการเรียนต่อ แล้วก็หลุดออกจากระบบการศึกษา แต่ในอีกมุมหนึ่งเด็กบางคนที่อาจจะสามารถอยู่รอดได้ หรือแม้กระทั่งประสบความสำเร็จในระบบการศึกษาแบบนี้ ก็อาจจะจบไปโดยที่ไม่ได้มีเวลาถามตัวเองจริง ๆ ว่าตัวเองถนัดอะไร อยากทำอะไร หรือมีความฝันแบบไหน เพราะว่าค่านิยมของระบบการศึกษาไทยไปกำหนดเส้นทางเดินให้เขาหมดแล้ว ค่านิยมตัวที่ 2 ครับ ที่เป็นปัญหาคือตัว C ที่ย่อมาจากคำว่า corruption หรือว่าการทุจริต ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าประเทศไทยเรานั้นมีปัญหาเรื่องการทุจริต corruption อย่างเรื้อรังและก็รุนแรง ในการจัดลำดับดัชนีภาพลักษณ์ corruption โดยองค์กรความโปร่งใสนานาชาติเมื่อปีที่แล้ว ประเทศไทยสอบตกนะครับ ได้คะแนน 36 คะแนนจากเต็ม 100 คะแนน และเข้ามาเป็นลำดับที่ 104 จาก 179 ประเทศทั่วโลก บางคนเสนอครับว่าการแก้ไขปัญหาการทุจริตนั้นจำเป็นที่จะต้องมุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังจิตสำนึก ให้ประชาชนนั้นตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตนั้นตั้งแต่สมัยเด็กๆ แนวคิดนี้ความจริงก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่ความย้อนแย้งมันเกิดขึ้น ตรงที่ว่าในขณะที่เด็กทุกคนถูกบังคับให้ต้องท่องทุกวันว่าโตไปจะไม่โกง แต่การโกงกลับเกิดขึ้นในทุกห้วงเวลาและแทบจะทุกตารางเมตร ในชีวิตนักเรียนไทยในรั้วโรงเรียน ตั้งแต่ก่อนเลือกว่าจะไปเรียนที่โรงเรียนไหน บางโรงเรียนก็ฉวยโอกาสจากความหวังดีของพ่อแม่ผู้ปกครองโดยการขายที่นั่งในโรงเรียนตัวเอง ผ่านการคิดค่าแปะเจีย ไม่กี่วันก่อนเข้าไปเรียน นักเรียนบางคนก็ถูกบังคับ ให้ต้องไปซื้อชุดนักเรียนหรือว่าอุปกรณ์การเรียน จากร้านค้าร้านค้าหนึ่ง ที่บังเอิญเจ้าของดันสนิทกับผอ.ทั้งที่ราคาของสินค้าในร้านนั้นดูจะสวนทางกับคุณภาพ พอเข้าไปเรียนแล้ว นักเรียนบางคนก็ค้นพบว่ามีการโกงงบประมาณอาหารกลางวันเกิดขึ้นทำให้เด็กนั้นไม่สามารถเข้าถึงโภชนาการที่เหมาะสมได้ และท้ายสุดพอเด็กพยายามมองไปที่คุณครู เหมือนกับแสงนำทางว่าควรจะปฏิบัติและประพฤติตัวอย่างไรในสังคม เด็กหลายคนก็กลับไปค้นพบว่าครูบางคนนั้น เลือกที่จะไม่ถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหมดที่ตัวเองมีให้กับนักเรียนในห้องเรียน เพราะหวังจะกักส่วนหนึ่งไว้ไปสอนหลังเลิกเรียน และคิดเป็นค่าเรียนพิเศษ พอโรงเรียนทำให้เด็กไทยต้องเห็นการทุจริตเกิดขึ้นในทุกวันแบบนี้ ก็อย่าไปแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมประเทศเราถึงเต็มไปด้วยการทุจริตทุกรูปแบบ และทำไมประชาชนบางส่วน ถึงมองว่าระบอบอุปถัมภ์และการโกงนั้นเป็นเรื่องปกติ ไปต่อกันที่ค่านิยมตัวที่ 3 ครับ ที่ผมมองว่าเป็นปัญหาคือตัว H ที่ย่อมาจากคำว่า hierarchy ที่แปลว่าลำดับชนชั้น หรือว่าความเหลื่อมล้ำในขณะที่โรงเรียนควรจะเป็นพื้นที่ที่สอนเรื่องความเสมอภาค ควรจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน แต่โรงเรียนไทยกลับกลายเป็นศูนย์รวมแห่งความเหลื่อมล้ำและการแบ่งลำดับชนชั้นในสังคม ถ้าเราพูดถึงมิติเรื่องความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียน เราก็เห็นถึงช่องว่างที่กว้างขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนและประสบการณ์ของนักเรียนแต่ละคนในแต่ละโรงเรียน ในขณะที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงครับสามารถผลิตเด็กที่เป็นถึงแชมป์โลกไปคว้าเหรียญโอลิมปิกในวิชาต่างๆกลับมาได้ทุกปี แต่โรงเรียนขนาดเล็กหลายโรงเรียนครับกลับมีคุณครูไม่พอสำหรับทุกระดับชั้นทำให้เด็กป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ต้องแชร์ครูคนเดียวกัน ในขณะที่บางโรงเรียนในหัวเมืองนะครับสามารถแจก iPad ให้กับนักเรียนทุกคนได้เพื่อจะเรียนออนไลน์ในช่วงโควิดอย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น แต่โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลหลายโรงเรียนครับไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าจะใช้ ผมจำได้ครับว่าตอนผมไปร่วมงานบรรยายครั้งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานี มีน้องคนหนึ่งครับลุกขึ้นอภิปรายและพูดถึงประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไว้โดยเขาทิ้งท้ายไว้อย่างน่าหดหู่ครับ ว่าเขาหมดหวังแล้ว เขาหมดหวังแล้วกับความฝันที่ว่าทุกโรงเรียนจะมีครูที่มีคุณภาพเท่าเทียมกัน เขาหมดหวังแล้วกับความฝันที่ว่าทุกโรงเรียนนั้นจะมีห้องคอมเป็นของตัวเอง เขาขอแค่ทุกโรงเรียนนั้นมีห้องน้ำที่สะอาดเท่ากัน และขอให้ห้องน้ำของนักเรียนมันสะอาดได้เท่ากับห้องน้ำของคุณครูแค่นั้นเขาก็พอใจแล้ว พอโรงเรียนมันเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำและการแบ่งระดับชนชั้นแบบนี้ก็อย่าไปแปลกใจนะครับว่าทำไมสังคมเราถึงเต็มไปด้วยปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้าง และทัศนคติที่บางครั้งมองคนไม่เท่ากัน ค่านิยมตัวที่ 4 ครับ คือตัว O ตัวแรกหรือคำว่า obedience ที่แปลว่าเชื่อฟัง โรงเรียน Thai สอนเสมอครับว่าเด็กดีนั้นต้องมีหน้าที่เชื่อฟัง ความจริงแล้วการทำตามคำแนะนำของผู้อื่นก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป แต่ต้องยอมรับครับว่าครูบางคนนั้นมักจะถูกยกสถานะขึ้นมาเป็นเหมือนกับเทวดา ที่สามารถสั่งให้เด็กนั้นหลับหูหลับตาเชื่อฟังอย่างไรก็ได้ไม่ว่าคำสั่งนั้นจะสมเหตุสมผลหรือไม่ พอเด็กคนหนึ่งตั้งคำถามบางครั้งก็ถูกหาว่าก้าวร้าวท้าทายบางครั้งก็ถูกลงโทษ พอเด็กคนหนึ่งถูกลงโทษเกินขอบเขตถึงการถูกทำร้ายร่างกายคุณครูก็มักจะอ้างว่าทำไปเพราะหวังดีทำไปเพราะรัก พอเด็กคนนั้นตัดสินใจว่าพร้อมจะลุกขึ้นมาเปิดโปงคุณครู ก็กลับเจอโรงเรียนเข้ามาห้ามเข้ามาเตือนว่าจะทำให้โรงเรียนนั้นเสียชื่อเสียง สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าพอมีปัญหาแบบนี้ในโรงเรียนแล้วมันแปลงร่างมาเป็นปัญหาในสังคมอย่างไร ผมอยากจะเล่าให้ฟังครับถึงกิจกรรมที่ผมเคยทำร่วมกับกลุ่มสมัชชาสตรีที่จังหวัดแห่งหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว ตอนที่เราเริ่มทำกิจกรรมและเริ่มถามผู้หญิงที่มาเข้าร่วม ว่าเขาเจอปัญหาอะไรบ้างที่บ้าน ไม่มีใครเลยนะครับที่ยกมือและขึ้นมาพูดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว แต่พอจะจบวันแล้วเราถามกลับไปโดยคราวนี้ให้เขาตอบผ่านการเขียนในกระดาษโดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนว่ามีใครบ้างที่เคยถูกคนในครอบครัวทำร้ายร่างกายหรือเจอปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว เกินครึ่งครับตอบกลับมาว่าเคย นี่แหละครับ ถ้าเราสร้างบรรยากาศในโรงเรียนที่ไปปิดกั้นไม่ให้เด็กนั้นกล้าออกมาเปิดโปงเวลาคุณครูทำอะไรที่ไม่เหมาะสม เพียงเพราะว่าเขาถูกสอนว่าคุณครูทำไปเพราะรัก หรือถูกเตือนว่าจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง สักวันหนึ่งเด็กเหล่านี้ก็อาจจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ที่พอถูกคนในครอบครัวตัวเองทำร้ายร่างกายนั้น ไม่กล้าออกมาขอความช่วยเหลือ เพียงเพราะเขาถูกกล่อมมาตลอดว่าคนนั้นทำไปเพราะรัก หรือเพราะเขากังวลไปเองว่าจะทำให้ครอบครัวนั้นเสียชื่อเสียง ถ้าโรงเรียนเราไม่สนับสนุนให้เด็กนั้นกล้าตั้งคำถามกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ก็ยากครับที่เราจะมีสังคมที่ประชาชนนั้นกล้าตั้งคำถามและกล้าต่อสู้กับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และคนรอบข้างในประเทศ ไปต่อที่ค่านิยมตัวที่ 5 ครับ หรือว่าตัว O ตัวที่ 2 ที่ย่อมาจากคำว่า outdated หรือว่าความล้าหลัง ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโรงเรียน Thai ไม่ว่าตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณแม่เรามาถึงยุคผม หรือว่ามาถึงยุคที่น้องๆเรียนอยู่ในโรงเรียนณปัจจุบัน มีกฎระเบียบหลายอย่างมากที่ดูเหมือนจะล้าหลัง และดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนะครับว่าทรงผมต้องห้ามเกินกี่นิ้ว ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดว่าถุงเท้าจะต้องสีเดียวกัน หรือไม่ว่าจะเป็นความเข้มงวดเรื่องชุดนักเรียนที่ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบแบบเป๊ะๆไอ้กฎระเบียบเหล่านี้ความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาในตัวมันเองขนาดนั้นหรอกครับ แต่บางครั้งมันไปเปิดช่องโหว่หรือว่าพื้นที่ให้คุณครูบางคนเคร่งครัดกับเรื่องกฎระเบียบมากจนเกินไป และใช้เวลาเยอะเกินไปกับการจับผิดและลงโทษนักเรียน แทนที่จะใช้เวลาทั้งหมดไปกับเป้าหมายที่สำคัญกว่า คือการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน พอเรามีวัฒนธรรมในโรงเรียนที่ทำให้กฎระเบียบเหล่านี้ยังสามารถคงอยู่ได้ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราจะมีกฎหมายหลายฉบับมากครับ ที่ดูเหมือนจะล้าหลังและไม่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการเกณฑ์ทหารครับ ที่ปัจจุบันกำลังบังคับชาย Thai ปีละ100,000 คน ให้ทิ้งความฝันของตัวเอง ทิ้งครอบครัวตัวเองไว้เพื่อไปเป็นทหาร ทั้งที่ภัยคุกคามต่อความมั่นคง ก็เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบที่ไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยขนาดของกำลังพลอีกต่อไปแล้ว หรือไม่ว่าจะเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วครับ ที่บอกว่าการแต่งงานหรือว่าการสมรสนั้นเป็นเรื่องแค่เฉพาะสำหรับคู่รักชายหญิงเท่านั้น ถ้าแม้แต่กฎระเบียบในโรงเรียนมันยังล้าหลัง ก็ยากครับที่เราจะหวังเห็นสังคมที่มีกฎหมายที่ก้าวหน้าและก้าวทันโลก ค่านิยมตัวที่ 6 ครับ ที่เป็นปัญหาคือตัว L ที่ย่อมาจากคำว่า limited truth หรือว่าความจริงครึ่งเดียว เราต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับ ว่าระบบการศึกษา Thai เรานั้นมีปัญหาเรื่องการสอนวิชาสังคม หรือว่าวิชาประวัติศาสตร์ ตอนที่ผมได้มีโอกาสสอบถามคุณครูในบริษัทผมที่สอนวิชาสังคมเกี่ยวกับประเด็นนี้ ทุกคนพูดตรงกันครับ ว่าหลักสูตรณปัจจุบันเนี่ยมักจะสอนและอธิบายเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยการนำเสนอแค่ข้อมูลเพียงด้านเดียว ผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหานี้ คือการที่เรามีมุมมองที่แตกต่างกันครับ ว่าเป้าหมายหรือว่าคุณค่าของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั้นคืออะไรกันแน่ ในมุมมองของผมนะครับ เป้าหมายของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ คือการทำให้เด็กนั้นได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ ซึ่งแน่นอนองค์ประกอบที่สำคัญ คือการทำให้เขาสามารถเข้าถึงชุดข้อมูล หรือว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มันแตกต่างและหลากหลาย เพื่อให้เขาได้มีโอกาสเปรียบเทียบ วิเคราะห์ และก็ประเมินความน่าเชื่อถือของแต่ละแหล่งข้อมูล แต่ในทางกลับกันครับ หลักสูตรวิชาประวัติศาสตร์ในโรงเรียน Thai เหมือนจะถูกออกแบบมาบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าเป้าหมายของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั้น คือการกล่อมให้เด็กนั้นรักชาติตัวเองแบบผิดวิธีครับโดยการเล่าแต่เรื่องดีๆของประเทศเรา โดยไม่ได้เชิญชวนให้เด็กนั้นมาร่วมกันถอดบทเรียนเกี่ยวกับความผิดพลาดของบรรพบุรุษเราในอดีต การปลูกฝังความคิดในสังคมแบบนี้แหละครับ มันก็ทำให้เรามีสังคมที่ผู้นำมักจะหลีกหนีความจริง หรือบางครั้งความอยุติธรรมในอดีตก็ไม่รับการสะสาง ตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะชัดเจนที่สุดคงหลีกหนีไม่พ้นเหตุการณ์เมื่อ 6 ตุลาปี 2519 โศกนาฏกรรมที่มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายร้อยคน แต่ในขณะที่โศกนาฏกรรมครั้งนั้นนะครับเป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจและสร้างบาดแผลอย่างมหาศาลให้กับประเทศเรา โศกนาฏกรรมครั้งนั้นกลับมีพื้นที่ในตำราเรียนของโรงเรียน Thai สำหรับนักเรียน Thai นั้นเพียงแค่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้นครับ ทั้งหมดนี้แหละครับเลยเป็นค่านิยมของห้องเรียนเรา 6 ประการ ที่ผมมองว่าสร้างปัญหาให้กับทั้งระบบการศึกษา Thai และก็ประเทศ Thai ในวงกว้าง ตราบใดที่ปัญหาเหล่านี้ยังไม่ถูกแก้ไขในรั้วของโรงเรียน ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่หายไปจากสังคม Thai เพราะว่าความเหลื่อมล้ำที่เราเห็นในโรงเรียน มันก็จะแปลงร่างออกเป็นความเหลื่อมล้ำที่เราเห็นในสังคม เพราะว่าการทุจริตที่เราเห็นในโรงเรียน ก็จะแปลงร่างออกมาเป็นการทุจริตที่เราเห็นในสังคม เพราะว่าความล้าหลังที่เราเห็นในโรงเรียน ก็จะแปลงร่างออกมาเป็นความล้าหลังที่เราเห็นกันในสังคม แต่ที่ผมพูดทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนนั้นหมดหวังครับ เพราะในขณะที่การเปลี่ยนค่านิยมของทั้งประเทศ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ต้องอาศัยทั้งเวลา อาศัยพลังประชาชนมหาศาล และก็อาศัยรัฐบาลที่เข้าใจและมีวิสัยทัศน์ แต่การเปลี่ยนค่านิยมของห้องเรียนและโรงเรียนนั้น เป็นสิ่งที่พวกเราลุกกันขึ้นมาทำเองกันได้ โดยไม่ต้องรอใครครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่พร้อมจะเป็นหูเป็นตาต่อการทุจริตในโรงเรียน ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณครูคนหนึ่งที่พร้อมจะเปิดให้นักเรียนนั้น ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ ถึงแม้ไม่อยู่ในตำราเรียน ไม่ว่าคุณจะเป็นผอ.คนหนึ่งที่พร้อมจะยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง หรือไม่ว่าคุณจะเป็นรุ่นพี่ศิษย์เก่าหรือผู้ปกครองที่พร้อมจะออกมาปกป้องเด็กเมื่อถูกลงโทษเกินขอบเขต ทุกท่านครับ ผมเชื่อนะครับ ว่าถ้าเราทุกคนลุกขึ้นมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ ในการทำให้ห้องเรียนและโรงเรียนของเรา ยืนหยัดเพื่อคุณค่าที่เราใฝ่ฝันอยากจะเห็นในสังคม สักวันความฝันนั้นจะเป็นจริงครับ ผมเลยอยากเชิญชวนครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนประเทศนี้มาเริ่มต้นที่การเปลี่ยนห้องเรียนและโรงเรียนของเรา และถ้าใครที่ฟังอยู่ยังกังวล ยังไม่แน่ใจว่าถ้าเราเปลี่ยนแค่ห้องเรียนห้องเรียนเดียวแล้วเปลี่ยนแค่โรงเรียนโรงเรียนเดียวแล้วเราจะเปลี่ยนทั้งประเทศได้อย่างไร ผมอยากให้ทุกคนนั้นนึกถึงหน้าตาของนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนที่เรากำลังจะเข้าไปเปลี่ยนครับ เพราะเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องเรียนนั้นอาจจะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพที่สร้างยูนิคอร์นตัวใหม่ให้กับประเทศ เพียงเพราะเขาไม่ได้หมดไฟที่เขาสอบตกวิชาฟิสิกส์ตอนม.ปลาย เพราะเด็กหนึ่งคนในห้องเรียนนั้นอาจจะเติบโตขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศคนแรกของประเทศไทย เพียงเพราะเขาไม่ได้มีบาดแผลในจิตใจเพราะว่าครูไปต่อว่าเขาว่าผิดเพศ เพราะเด็กคนหนึ่งในห้องเรียนนั้นอาจจะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้พิพากษาที่ปฏิเสธสินบนจากนักธุรกิจที่พยายามจะช่วยลูกชายตัวเองที่เมาแล้วขับรถชนคนตายให้รอดจากคดีเพียงเพราะเขาจำได้ครับว่าโรงเรียนเขาเคยไล่ผอ.ที่ทุจริตออกไปและทำให้เห็นว่าการโกงนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ และท้ายสุดแล้ว เด็กหนึ่งคนในห้องเรียนนั้นก็อาจจะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการทหารบก ที่บอกว่าพอแล้วครับ กับการที่ทหารเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองโดยการอ้างว่าทำเพื่อชาติเพราะเขาเรียนรู้ในห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์เขาว่ารัฐประหารไม่เคยสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน ทุกท่านครับ ผีเสื้อหลายตัวกระพือปีกพร้อมกันยังก่อกำเนิดพายุได้ และทำไมครับถ้าเราแต่ละคนเปลี่ยนห้องเรียนและโรงเรียนของเรา ทำไมเราจะเปลี่ยนอนาคตของประเทศนี้ไม่ได้ ขอบคุณครับ